รายการอยากรู้
ถามกู GURUTAIYA ค่ะ
อ่ะตัวด้านหลังนะคะต้องย้ำเลยสำหรับ แม็ก อาร์ ที จี ตัวนี้ใบพัดขอบ สิบแปด งานเรนโซนเองสำหรับตัวด้านหลังที่คุณพี่เห็นเลยนะคะ มี กว้างเก้านะคะออฟยี่สิบ บอกเลยว่าพี่ๆคนไหนที่ใส่ไปไม่หล่นแน่นอนแถมบอกเลยว่าสวยงาม ถูกใจแน่นอนบอกเลยว่าตัวนี้มีลูกค้าพี่ๆหลายท่านเข้ามาจัดหลายชุดหลายไซส์หลายขนาดมากแน่นอน เพราะว่าตัวใบพัดนี้มีทั้งขอบ สิบแปด และขอบ ยี่สิบ นั่นเองจ้ะแต่วันนี้ที่น้องมาพูดมาโปรราคาดีๆมาให้พี่นี่คือขอบ สิบแปด นั่นเองสำหรับตัวนี้ต้องย้ำอีกทีนะคะ ขอบ สิบแปด หกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กว้างเก้า ออฟเซ็ตยี่สิบ นั่นเองสำหรับตัวนี้ไม่ร้นแน่นอนอ่ะงั้นเดี๋ยวไนท์จะพาคุณพี่ไปดูนะคะ ว่าเราแม็กอยู่กับรถแล้วมันสวยขนาดไหนไปจ้ะ อ่าพูดปุ๊บมาปั๊บอ่าคุณพี่เห็นไหมคะสำหรับตัวนี้เลยใส่ Isuzu D-Max นะคะ ตัวใบพัด สีดำนะคะ ตัวนี้คือสีดำขอบแดงนั่นเองสวยมาก บอกเลยว่านางเล่นแสงดีมาก พี่ๆคนไหนที่เข้ามาใส่แล้วหล่อเท่ ดูดุดันและมีกิมมิคมีทั้งขอบ สิบแปด และขอบ ยี่สิบ นะ แต่ตัวที่คุณพี่เห็นด้านหลังนี่คือขอบ สิบแปด นั่นเองใบพัดเลนโซนะคะ แล้วต้องย้ำกับพี่ๆทุกท่านเลยว่าแม็กของทางเลนโซเนี่ยเขามีรับประกันโครงสร้างที่ยาวนานก็คือ สิบ ปี สี่สอง ปีไปเลยบอกเลยว่าดูแลกันยาวๆนะคะสำหรับตัวนี้นะพี่มาพร้อมยางอ่ะตัวนี้นะ ถ้าเป็นแม็กเปล่านะแม็กเปล่า ราคาวงละ ห้าพันห้าร้อย บาท ราคาแม็กเปล่า ห้าพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่น อาร์ ที จี ใบพัดเลยขอบ สิบแปด ตัวนี้นะ จับยางพร้อมยางโซกุโดะนะคะ ตัวสูงเอง สองหกห้า หกสี่ สิบแปด โซกุโดะนะ สองหกห้า หกสี่ สิบแปด ราคาชุดละ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น และต้องย้ำกับพี่ๆทุกคนเลยว่าราคานี้พร้อมติดตั้งพร้อมจัดส่งต่างจังหวัดฟรี ใส่ถ่วงล้อ ใส่จุ๊บลมเติมลมอย่างพูดง่ายคือเตรียมพร้อมให้พี่หมด ถ้าส่งต่างจังหวัดนะพี่คือใส่ได้เลย ไปถึงใส่ได้เลย ขับได้เลยเนาะสำหรับตัวยางไวเปอร์นะไวเปอร์เอาใจพี่ๆสำหรับรถกระบะสวยๆนะ ตัวเตี้ยนะพี่ยางไวเปอร์ สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ สองห้าห้า ห้าสี่ สิบแปด สำหรับตัวนี้เอาไปเลยค่ะ ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะ เอาไปเลยจ้ะราคานี้จบราคาเดียวไม่พูดมากเจ็บคอนะ ต้องย้ำเลยว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ และตัวนี้ สามห หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท พร้อมของแถมพี่น้องกลับไปข้างต้นรวมถึงบริการหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นการปะยางฟรีตลอดอายุการใช้งาน เติมลมยางไนโตรเจนฟรีตลอดอายุการใช้งาน สลับยางฟรีทุกๆหมื่นโลอ่าดูแลคุณพี่ๆไปยาวๆเลย บอกเลยนะพี่ว่าไม่จำกัดจำนวนครั้งนะ ตัวนี้ดีเซนติกอซิล่าบอกเลยว่าสวยงามดีงามแน่นอนนะสำหรับไซส์ยางตัวสูงอ่าพี่ๆขับกระบะตัวสูงนะ เราจัดยางดีเซนติไรซิ่งไรสปอร์ตสวยๆงามๆให้พี่ไปเลยนะ ราคาชุดละ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะ ถูกใจพี่ๆไหมคะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หรือจะเป็นตัวเตี้ยนะพี่ ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับตัวเตี้ย พร้อมยางดีเซนตินั่นเองสำหรับยางพวกดีเซนติหรือยางพวกที่หนูพูดไปเขาบอกเลยว่าเขามีการรับประกันบาดบวมแตกตามให้พี่ด้วยร้านเรารับประกันหนึ่งปีสี่หมื่นโลให้พี่อีกด้วยสำหรับบางตัวที่น้องพูดไปยางของเขามีประกันในตัวอีกไม่ว่าจะเป็นบาดบวมแตกตามมีปัญหาอะไรสามารถเคลมได้เลยนะคะคุณพี่ไม่เสียหายแน่นอนสำหรับนิโตะนะตัวสูง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะหรือจะเป็นตัวเตี้ย สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด สองห้าห้า ห้าสิบ ห้าห้า สิบแปด นะคะราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมของแถมพร้อมบริการหลังการขายของแถมจุกๆดูแลกันยาวๆนะคุ้มแน่นอนแล้วมาที่ตัวสุดท้าย ก็คือยางโอตานินั่นเองสำหรับโอตานินะคะพี่ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่น เอส เอ สองพัน อ่าพี่ๆหลายท่านคงรู้จักกันอยู่แล้วนะว่าโอตานิรุ่น เอส เอ สองพัน ดอกยางรายยางของเขาสวยงามแน่นอนเนาะมีเอกลักษณ์ด้วยนะต้องย้ำนะขนาดเป็นเหมาะสมสำหรับตัวสูงนะ สองหกห้า หกสี่ สิบแปด นะคะราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทต้องย้ำกับพี่ๆเลยราคานี้ราคาเดียวนะพร้อมจบพร้อมทุกอย่างแต่ถ้าคุณพี่เจอที่ไหนถูกกว่าแคปหน้าจอมาส่งข้อความมาหรือโทรหาไหนได้เลย inbox เข้ามาได้เลยนะในพร้อมสู้ทุกราคานะคะที่พี่คุณพี่ได้มานะ แล้วสิ่งทั้งสามสีตัวขอบสิบแปดเนี้ยมีทั้งหมดสามสีนะพี่เป็นสีดำสีดำเงาสีดำขอบแดงแล้วก็สีดำทั้งวงนั่นเองราคาถ้ายังไม่ถูกใจยกหูนะอ่ายกหูโทรหาหนูย้ำอีกครั้งอีกแล้วเนาะและร้านเรานะคะตั้งอยู่ระหว่าง ถนนศรีนครินทร์ระหว่าง สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสาม นั่นเองนะคะฝั่งเดียวกับห้างซีคอนนะต้องย้ำกับพี่ๆเลยหรือคุณพี่คนไหนคะมีคำถามเดี๋ยวเก็บไว้ในใจหรือปัจจุบันคุณพี่ใส่ไซส์ยางหรือขับรถรุ่นอะไรอยู่สนใจแม็กยางราคายางไซส์ไหนยี่ห้ออะไรจับคู่กับ matching กับแม็กตัวไหนคุณพี่ยกหูโทรหาไนท์ได้เลยเดี๋ยวไนท์จะแจ้งราคาพร้อมราคาโปรโมชั่นราคางามๆให้พี่แน่นอน ที่คุณพี่หลายๆท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะย้ำก่อนไปเจอที่ไหนถูกกว่าแคปหน้าจอมาเราพร้อมสู้ทุกราคาวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ